Hello?
ทุกคนเห็นบ้านพี่ไหม บ้านพี่อยู่ไหน นี่ไงบ้านพี่เอ๊ะเจ๊เจ๊เจ๊บ้านแอบพี่อาร์มแบบเล่นๆนั่นเองนะ เออ <laughs> บ้านจะจะมาแอบพี่อาร์มแบบเล่นๆเล่นๆเล่นๆเล่นปั้นว่าปั้นไม่แอบพี่อาร์มแล้ว แล้วเราก็จะไปข้างนอกกันนะ อย่าให้พี่อาร์มรู้นะ ถ้าพี่อาร์มรู้พี่อาร์มน่าจะอันนี้ อ่า ลืมเปิดคลิปนะ ก็คือเราก็มาพบกันอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะ อี พี ที่สิบเก้านั่นเองนะคะทุกคน จะมาสร้างบ้านตรงนี้นั่นเองนะ บ้านตรงนี้คือบ้านที่พี่อยากสร้างสุดๆแล้วก็ขุดตรงนี้ออกนะ ตรงนี้จะทำเป็นประตู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สูงประมาณนี้ โอเค ปั้นอยากได้บ้านสีชมพูนะ หวานแหววปั้นชอบอะไรหวานแหววหวานแหววนี่จริงๆแล้วปั้นอยากได้สีม่วงนะ แต่มันไม่มีสีม่วงไงแล้วก็ไปตัดไม้ต่อ บ้านเก่าพี่รู้สึกว่าแบบ มันรกมาก นี่คือพี่อาเอาเชือกให้เรา บ้านเก่าพี่ดูแบบ ดูไม่สวยเลยอ่ะ เป็นบ้านแบบหินหินปั้นรู้สึก อืม แต่ปั้นว่าปั้นยังไม่ย้ายหรอก เราถามพี่อาว่าจะย้ายเมื่อไหร่ อย่างนี้ดีกว่า ปั้นว่าปั้นตัดกรงอันนี้ออกดีกว่า อันนี้มันเกะกะมาก ตัดตัดตัด ตรงนี้ด้วย ตัดให้หมด คือแบบกรงมันไม่สวยอ่ะ ก็เลยต้องตัดออกนะพี่รู้สึกว่าพี่ไม่ค่อยชอบบ้านเก่า อยากได้บ้านใหม่นะทุกคน ทำเลก็อาจจะดีอยู่ อ่า นอนนะ ครอฟิว นอนไม่ได้นะ เพราะว่าพี่อาร์ไม่อยู่ โอ้ บอกเลยว่าเล่นโคตรลำบาก เนาะใช่ไหมคนเล่นลำบาก พอไปเล่นพอตก ก็ร้องไห้ โมโห ทุบซอมบี้ทิ้งเลย อ่ะ แล้วพี่ตัดหญ้านะ ตัดข้าว อืม แล้วก็ตัดตรงนี้ออกด้วย ตรงนี้ก็ไม่สำคัญนะ ขุดทิ้งไปเลย ใช้ pickaxe ในการตัดไม้ <laughs> คิดยังไงนี่ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย เอ่อ อุ๊ย Enderman เหรอ พี่น่าจะตีมันนะ แต่ว่ามัน warp เร็วมาก พี่ก็ไม่ค่อยอยากหาเรื่องกับมันเท่าไหร่ อ่ะ เราก็ขอเอาถ้าเป็นรองเป็นชุดเกราะนู่นนี่นั่น ค่าเป็นรองเท้านะ โอเค เหลืออยู่ห้าอัน เราก็เหลือกันไปลงนรกนั่นเอง วัววัว มานี่มานี่ย้ายก่อนนะเจ้าน้องวัว ไม่นะ น้องหมูน้องไก่มันออกมาด้วย ไม่เป็นไร เอาแค่น้องวัว แค่นี้ หมูแกอย่าไปบังเขาสิเขาออกไม่ได้เนี่ย มามามา ออกมาออกมาออกมา มาเลย มาคอกใหม่เดี๋ยวนี้ คอกใหม่ของแก ขึ้นได้ไหมน่ะ โอเค เรียบร้อย เอ้าน้องตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ มามามา โอเค ดี
Good job.
ประมาณนี้ส่วนหมูส่วนไก่แล้วก็ เอาไหมเอาหมูด้วยแล้วกันนะ หมู ตามมานี่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้นั่นแอบอู้เหรอ มานี่เลย อึ๊บ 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 โอ้ย อ่านดีไหมเนี่ย อ่า เอาโปเตโต้ให้มันกินนะ แล้วมันจะผสมพันธุ์กัน ส่วนข้าวไม่ให้หรอก อ่ะให้ก็ให้อ่ะ ส่วนตรงนี้ก็ตัดทิ้ง ขุดทิ้งไปเลย นี่ใช้หินขุดก็ได้ไม่ใช้มือขุด เกินอ่ะ ปึ๊บ แล้วเราก็ใช้บล็อกตัด ก็คือขวานนั่นเอง ตัดจนเหลือประมาณนี้ เอาคอกเดียวก็พอ อืม โปเตโต้นี่นะผสมพันธุ์ โอเค เราไปหาน้องไก่ต่อกันเลยนะ ก็คือพี่จะบอกนะว่ามีใครคืออะไรนะ ก็คือคลิปนี้เป็นคลิปที่พี่ให้พี่อาร์มลงไปหาแร่ แล้วพี่ก็จะอยู่ข้างบนทำไร่ทำนาทำสวนปลูกสัตว์ปลูกเสือทำบ้านทำฟาร์มทำคอกทำไก่ หาสัตว์หาซอมบี้หาระเบิด creeper น้องไก่อย่างนี้เราต้องช่วยเหลือน้องนะ ก็คือการทำอย่างนี้นะ รัดคอมานี่มานี่มาเดี๋ยวนี้ ไม่มาเดี๋ยวจับเลือดเลย อย่างนี้ดีกว่า เจ้าน้องไก่ ระวังโดนวัวนะ ระวังโดนวัวกับโดนหมูเหยียบไป อ่ะเราจะให้อาหารน้องนะ แล้วก็ให้น้องผสมพันธุ์ แล้วเราก็จะได้ไข่น้อง อุ้ยขอโทษนะน้องวัว อุ้ยได้ไก่มาตัวนึงดีเลย อันนี้คือบล็อกฟางนะ เราก็จะเอ่ม ระปดพี่อามาหาเรานะ ยำได้อะไรบ้าง นี่ไงพี่อามีเพชรมีค่ะ มีเหล็ก ทองหนังสือเปลมาจากไหนเนี่ยพี่อาร์มมีอะไรไม่รู้ ชุดเกราะอุ้ยดีเลยพี่อาร์ม อืม ได้อะไรมาเยอะสงสัยพี่แอมน่าจะไป ลงเหมืองแล้วมันเจอเป็นรางรถไฟนะพี่แอมก็เลยหยิบมา โอ้ดีเนี่ย ได้ของมาเยอะมากเลยค่ะพี่อาร์มเพชรสิบเอ็ดก็ ดีมากๆค่ะหาของโคตรเก่ง แต่ว่าตอนนี้หืม ตอนนี้ครึ่งตัวปั้นมีที่ติดอยู่แล้วก็ ข้างล่างนี่มีเยื่อติดอยู่ <laughs> โอ้ยขอโทษนะคนที่กำลังกินข้าวอยู่ขอโทษสุดๆตัดออกก็ได้นะ อ่านะแล้วนี่ก็คือถ่านเราจะเอาถ่านไปเก็บกันนะทุกคน เออก็บทสรุปว่าพี่อาร์มลงเหมืองแล้วก็จะได้ของเป็นถ่านเพชร ทองแล้วก็พวกรางรถไฟพวกอะไร รถไฟนี่แหละ อันนี้นะ ไม่วางไม่ได้ ดูแล้วปั้นจะวางไหนวางไว้ตรงนี้
Okay.
ออกไปที่ไอ้วัวกับไอ้ไก่บ้า ไอ้หมูด้วยออกไปด้วย อุ้ย ออกได้ ไม่ต้องมาตาเลใส่เลย ออกไป ฆ่าตายดิโอเคดี ประมาณนี้แล้วก็โยนไข่แล้วก็ไม่ดรอปนะเอาไอ้บัวบ้าออกมาได้ไงโอเคไม่ต้องหรอก ก็ทำการเอาอาหารเก็บไว้นะ พี่ยามนอนเดี๋ยวปิดบ้านก่อนแล้วเราก็นอน นอนเลยพี่ยามครอฟิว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 แล้วก็เจอหน้าพี่ยามเย่ โอเคงำงำโอเคไม่ใช่ละเมอแล้วเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่ อู้ เฮ้ยอันนี้ทุบออก พี่ยามทำอะไรน่ะ พี่ยามทำอะไร อ๋อพี่ยามน่าจะขุดนี้อ่ะบล็อกยามนะ พี่ยามขอบล็อกเพราะว่าพี่ยามต่อขึ้นไปไม่ได้นะ สงสัยว่ารู้ได้ไงเพราะว่าพี่เปิดดิสก์กันนะอ่าก็คือใครที่อยากเล่นอ่าเอาชีวิตรอดกับพี่ได้ก็ add เพื่อนพี่ได้เลยนะพี่ชื่อว่า KhaopunHappy นะ อ่าแล้วก็ตัดมาตอนที่เรากำลังทำปลูกสวนกันอยู่นะแล้วเราก็ปลูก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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆปลูกเสร็จแล้วเราก็เอา potato ปลูกอีก อ่ะก็จะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะก็ให้พี่อาร์มหาแร่แล้วเราก็จะอยู่นี่นะเพราะว่าพี่ลงเหมืองไม่ค่อยได้กลัวๆนะกลัวๆพวก creeper skeleton ดูสวยจริงๆอ่ะเดี๋ยวพี่ว่าพี่ปิดคลิปกันบ๊ายบาย